สบายดีพี่น้องบรรยากาศ ทุ่งนาตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ แม่มอนก็ออกมาหานางหล่ามาเล่นนางหล่า เล่นน้ำนางหล่า นี่ก็สิไปแก่ไม้ ตัดไม้เผาถ่าน เผากี้ตัดไม้เผาถ่าน นี่ก็มาเบิ่งแม่มอนซื้ออิหยังมาให้ศูนย์ลูกกินเด้อศูนย์นางหล่ากินนี่ก็ยำสลัดเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ไข่ปิ้ง มาแซ่บๆน้ำกันจ้า
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
เอฟซีที่หักทุกคนเนาะทั้งไทยและลาวต่างประเทศมื้อนี้ก็แม่มอนก็ ซื้อยำสลัดของโปรดของพี่ลามากิน มากินกันเด้อจ้ามาทุกคนทุกคน
ปี
อืม เฮ้ยเราก็กินยำสลัดเฮาไปแล้วเนี่ยเฮามักอืม
เห็นนางหลาเพิ่นมักยำสลัดก็เลยซื้อยำสลัดมาสู่กินเด้อพี่น้องเด้อกับไข่ปิ้งแนวกินดินนั่นล่ะ มากินน้ำกันแซ่บๆ
จานลง
สบายดีพี่น้องเด้อสบายดีเด้อจ้า <laughs> กระท่อมน้อยคอยหักพี่น้องมา เถียงนาน้อย
อืม
อยู่แบบธรรมชาติ
จาน
มามากินน้ำกัน
นี่
แซ่บได้ยำสลัดเจ้านี่
อากาศร้อนแล้วกินนะนี่
อืม
อืม
วิตามินกินผัก ใครบ่อยากอ้วนก็กินผักใครอยากอ้วนก็กินหมูสามชั้น <laughs> แซ่บๆเนาะ
อืม เจ้าเก่าบ่แม่เออ
เจ้าเก่า ไปลงมาหาเพิ่นหลายมื้อละ มื้อนี้เออลงมาหลินก่อนว่ะ
จิตหนึ่งเรียก
อืมให้หามือยักษ์มันน่ะ
ได้ได้เป็นทิศบ่
อืม
มันมาไกล มื้อนี้แดดร้อนเด้อมื้อนี้ มื้อ
ให้มาแล้วมันหนาว
มื้อเช้าหนาวมื้อแลงก็หนาว กลางเว้นจั่งสิร้อน กลางคืนหนาว ลม น้ำมันเข้มข้นมันเลยแซ่บ ยำ ซื้อเอาไปเดี๋ยวเรามากินดีก่อน คันเฮ็ดเองก็แห้งเปลือง
อืม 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 อิ่มได้ขนาดไข่ไก่กินนะเนาะ
อืม
อืม
กินไปเรื่อย
เรื่องแม่ทองมันหน่อยๆมันกินหลายเนี่ย
มีกระดูกแหนเป็นแหนเฉยๆอืม กระดูกในแบบพิเศษแล้วเป็นหาย แต่จะมันห่อนแม่ กล้วยแมบเลยเหรอ
ค่อยผ่า
แล้วกล้วยไปกล้วยยาร่วมกันอยู่นี่แหละอยู่แบบ
ลองทำบ้านเต็มนี้เลย มันจะหลีกโอกาส
ค่อยคู่ห้อยบ่
ว่าหลายบ้านจะมาโฮมอย่างนี้เขากาดก็มี
เขากาดก็ลงมาหาพี่บ่
อืม ทำนำมา
หน้าเขาแถวนี้ดิ
อืม น่าจะเล็กเนี่ยเต็มอยู่เลย มันมาแรงนี่บด
แล้วก็จะโอ
ไข่ปีนซื้อน้ำเสาแหล่ สามใหม่เท่าหา ตัวอื่นเราบรุษ รุดไข่ตะก่อย อืมไปเสร็จปากดูหันน่ะ
อืม
ไปเสร็จปากใส่ขาน่วม
อืม
มันนอนกัน
เขามอง
มันนอนในนี่บ่
อืม ขึ้น
นอนเทิง
ขึ้นนอนเอง
นอนเทิงบ่
อืมขึ้นมาเอง มีเวลขึ้นได้
แล้วเขาขับคนนอนในนอกแล้ว
อืมมันห่อนมันก็นอนนอก นอนก็งึดเพิ่นอยู่นึกว่าเพิ่นสิมาบ่ฮึเดียว เบิ่งรอบจองนี่อยู่จักทางมาอยู่บ่ อืม
จื้อทางเนาะเอาเมื่อพุ่นจื้อมาเองเนาะ
อืม
เออมันหูละบัดมันบ่ลงแล้วบัด
อืม
อืมอยากเอาเมื่อกะยา
แม่น
หายานรถ
อืม
เอาเมื่อมันก็มานี่คือเก่า
อืม นั่นแหละมันมาคือเก่ามันมันบ่ติดอยู่พุ่น
มันบ่ติด
อืม เรื่อง
เอาทางนี่จะรถปุ๊บกลับพื้นเลย
ถ้าเอาลูกมาอยู่เฮือนเอา มาอีนางนิ่มบ่เฮ้ย
อืม
อืมมันถือผ้าแม่
อืม
มันเป็นตะแพงก่อนค่ะ แม่มันงาม ถ้าตูบเพิ่นเป็นจังเพิ่นบ่เฮาเว้ย เพิ่นเครียดพี่ช้างเพิ่นงอกได้ อืม <laughs>
แดด อากาศร้อน
ใส่ตุ่มเอากุ้งกินดีกว่า กินกุ้งเต้น
บ่มีตุ่มต้องยืมเขาตอนนั้น
ยืมแม่ ให้เจ้าเจ้าแย่งเงินอ่อนเจ้าไปเงินอ่อนก็บอกมา
ลืม
อืมนี่นี่มันจะได้ปลาไปทุกอย่างปลาชิวได้
ลืมลืมมานี่ก่อน
อื ม
เอาก่อน มาเมื่อก่อน
นี่มันจะว่าจะมองยังนิบดอกลูกอะนะโสนะปะตะแยงจะมาให้
เขาไปนอนน้ำตะอ้นท้องคืนหน่อยเลยไปนอนร้าน
อ่า ทำเออมาทำมันแบบ
นอนน้ำอาตีหน่อย
บ่เห็นมันได้คนน่ะไปนอนบ้านผม
ไปนอนคนเลยได้ ไปให้ร้านติด
อืม
แม้นไปหันไปหนีสบายมันบ่ติดพอป่ะน่ะ ติดแต่แม่
อืม
แม่น้อยนะ บ่ติดพอ
อืม ปลากินจะเต็มเหนียง
ไก่ขอมาน้ำบันกลางผู้สีโจสำนั่นแหละ
ตะโตมา
แล้วจับให้บ่ได้จับเป็นตัวเดียว มันบ่ไม่ขู่ จับไก่กลางเวน ผมเลยไปหาขู่เห็ดขู่มันอยู่ตัวผู้ ไก่ตีนะ
แล้วผู้ ไปตี
อืม
โอ้
ไก่ตี ฮู้ฮู้ จับก็ได้ เกิดจิ๊กจิ๊กแดนมาหารถคุ้นคุ้น หาครูให้มัน ไปมือนะ ไม่จะตัว จำหนึ่งเด้อเอาสามกันนี่
หลายโตอยู่
ข้ออีกเด้อตัวหนึ่ง ไปเป็นครูตัวนะ
<laughs> อืม
ครูไก่ตีหน่อยอ่ะ
อืม
ทำกันนี่แหละ รถนี่นี่ทำนี่แหละ
ไปทำกันมาแม่อันไปแจ้ฮะชอบพ่อเมียเขานะ
ไปทำกันไม่ได้ไปใส่
อืม
หูได้
อืมอ่ะเห็นว่าใครแม่เลี้ยงเขาไม่ไปใช้เลย
โอ้ไปไปใส่อยู่ตรงนั้นหันแหละ
อืมอยู่แต่แถวกำแพง อืม
นอนนี่แหละนั่นก็
ถ้าพากินค่ะ
ผมบกมังนอกมังนาวนี่แหละ
เดี๋ยวจับโต๊ะจับโต๊ะมันขึ้นเดียวนึง
แม่ติ
เกลือมือเศร้าเกลือมือแรงมันหูได้จักความได้ไก่สองตัวนะไก่ไก่โตนะ
อืม อืม อ่ะ ให้แม่เลี้ยงไก่แล้วมันคูณมันบ่ไปจะได้มันไม่ใช่มันบ่แม่นสิบินไปอันสะ
ไม่ไปไหน มาละ
ของผู้นั้นสะของผู้นี้ได้
ไก่ไอ้มาจากกลางผู้ซื้อเหรอมาแล้วก็ปล่อยลูก
อืม ให้แม่เลี้ยงนะ
ไปไปใช่
มาคือกัน มาคือกันถ้าบ่ไก่ออกนอกมันก็อยู่แต่ในเรือนนั่น อืม กินอิ่มมันก็นอน
มันหูไก่เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงสัตว์อยู่แต่ในเฮือนบ่ไปเฮือนไผ
มันกินอิ่มลืมไปใช้อึ
นอนก็ไผ่
อืม
นอนก้อนใหม่นะอืม
บินก็จะหูเนาะ มันก็เดียวก็รอนะ
มันนอนในคอก
มันนอนต้นไม้มันเป็นบ่เสีย
อืม นอนก็ไผ่
มันเปลี่ยนบ้านอยู่เออเป็นหูเนาะ มันจะไปป่าแม่ก็กินไก่ถึงเนี่ยแม่
อืม
ไปกินไก่พาไปกินไก่ เอายิงเอา
เพราะนั่นอยู่นี่มันก็บ่ได้นอนคอกมันนอนต้นไม้มันนอนต้นขาม
เชียร์เลย มันเถอะนอนต้นมะขามไปปิด อืม
เออกินอิ่มแล้วค่ะไปนอนอ่าง ไปซ้ายเดี๋ยวขามมากระบินขึ้นนอนกอไผ่เนี่ย
อืม
กอหน่อไม้เนี่ย
ไปมันก็ไป
กระเว้นมันก็อยู่แถวกกกล้วยก้นมักนาวนอนอยู่ค่ะ
ป่า
มันไปไทยคือไม่หูใช่ปะ มันมาเพื่อคือไปป่าผู้ อืม
ถ้านั่งกินข้าวเสียงมันยังมาหามากินน้ำ
เออฮะ
อืม
ปฏิโล
อืม
ธรรมดาเด้อไป
มันอยู่ที่มันก็มีแต่ป่าว่ะมันบ่ได้ป่า
อืม
ไม่ได้รัก
อืม
ทั้งมัน จะจับอันปาดเอาเสือกพาง แข่งเท่าหำเอาเสือกพางมัดแล้วมันซับออกมันขาดนะนะ
อืม เออ
มันออกหมดนะนะ
อืม
มันผัดเอามันบ่ได้มันนอนสูง
อืม
แต่ว่ามันให้จับบ่มันบ่ให้จับแต่มันให้คุณกับเฮาอยู่
อืม
จับมันบ่ได้นะ ต้องกลางคืนเนี่ยคล้องเอาแล้วมาปาดเสือกออกตะแคงมันนะ
ครั้งนะออกไป จากงัวคัน คันเลยเหรอ
คันบ่ได้ยินอยู่ว่าเสียงคันนะเออ
ขัน
เออ
หากระเฮียนขัน
เออ
ไก่หน่อยเนาะมันทันใหญ่
เออ เออ
ไก่มันไก่ปานนะนะ
อืม
มันเสียตัวหนึ่งตัวผู้ผู้น้อยรุ่นเดียวกันตามตัวเรื่อง
เขายิงเอากลางเว้นนะแม่เปี้ยงเลย
อืม
มันเกลือไก่บ่เห็น
เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องแม่หมอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้า
บาย
บาย
บาย